จะเป็นยังไงเมื่อเจ้าของโรงเลื่อยไม้สุดธรรมดาคนนี้ ในความเป็นจริงแล้วคือนักฆ่าที่โคตรอันตราย เมื่อพวกมันบุกมาจะฆ่าเขา เขาเลยเปลี่ยนจากการจับไม้มาจับปืนแล้วล้างโคตรพวกแม่งยกแก๊ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Earth and Blood หนังปี สองพันยี่สิบ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลย หนังเปิดเรื่องมาในตอนนี้ฝนก็ตกหนัก ซึ่งภายในรถก็ประกอบไปด้วย สี่ คน โดยเมดีเป็นหัวหน้าแก๊ง จะเห็นได้ว่าแต่ละคน standby อาวุธครบมือเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ครับ ไม่นานนักรถตำรวจหนึ่งคันก็ได้ขับเข้ามาจอด ด้านสี่คนในรถได้สวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้าเอาไว้ จากนั้นก็หยิบปืนพกและปืนกลบุกเข้าไปข้างใน พวกมันได้เข้าไปจับตำรวจในสถานีตำรวจเอาไว้ โดยเมดีมันก็ได้เข้าไปจับตำรวจหญิงคนหนึ่ง มันถามว่าตอนนี้มีใครอยู่ชั้นใต้ดินไหม มันใช้ปืนจี้ให้ตำรวจหญิงเนี่ยพาแม่งไประหว่างตำรวจหญิงกำลังไขประตูเข้าไป ด้านพวกของมันคนหนึ่งก็ได้ใช้ปืนเฝ้าเจ้าหน้าที่ไว้ ส่วนอีกสองคนที่เหลือเนี่ยมันก็ standby ดูต้นทางครับ โดยการมาปล้นในครั้งนี้บักเมดีเนี่ยมันก็ต้องการมาปล้นโคเคนจากโรงพักนะครับ มันใช้ปืนจ่อให้ตำรวจหญิงขนแป้งมาให้มัน โดยแป้งทั้งหมดมันก็มีน้ำหนัก แปด กิโลกรัม แต่ทว่าในตอนที่กำลังเอาของเข้ากระเป๋าอยู่นั้น พวกของเมดีสองคนที่ดูต้นทางอยู่เนี่ยก็โดนตำรวจวิสามัญเสียชีวิต หลังจากได้ของเรียบร้อย มันก็จับตำรวจหญิงคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน เพื่อพาตัวของมันหนีออกไปจากโรงพัก ซึ่งในตอนออกมาบักเมดีเนี่ยมันก็จัดการเก็บตำรวจไปอีกหนึ่งคน และภาพก็ตัดไป อีกด้านชายคนนี้ก็กำลังทำ ซี ที สแกน ซึ่งพี่แกก็มีชื่อว่าซาอิดเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ด้านหมอที่ดูผลจากการสแกนเรียบร้อย ก็บอกกับพระเอกว่าพระเอกเป็นมะเร็งปอด พระเอกไม่อยากให้หมอยืดเยื้อ เขาต้องการคำตอบที่แน่ชัด จึงถามหมอกลับไปว่าตัวเขามีเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหน ซึ่งตัวหนังก็ยังไม่ได้บอกนะครับ หลังจากตรวจเสร็จในตอนที่พระเอกอยู่บนรถ พี่แกก็ดูมีอาการเครียด จึงสูบบุหรี่คลายเครียดบนรถ จากนั้นพระเอกก็เดินทางไปหาแคทเธอรีน ซึ่งเป็นน้องสาวของภรรยาเขา ที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ในโรงหนังหรือว่าโรงละครสักอย่างหนึ่งครับ พระเอกบอกกับแคทเธอรีนว่าเขาอยากให้ลูกสาวเขาที่มีชื่อว่าซาร่าเนี่ยได้ไปเรียนวาดรูปและทำตามความฝันของเธอครับ แคทเธอรีนจึงถามกับพระเอกว่าพระเอกมีปัญหาอะไรไหม พระเอกบอกว่าตอนนี้เขาป่วยและอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นานแล้ว เงินติดบัญชีก็แทบจะไม่มี แถมตอนนี้ยังจ่ายค่าเครื่องจักรไม่หมด และตัวเขาก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ตัวเองมานานกว่าสี่เดือนแล้ว พระเอกบอกว่าเขาจะขายโรงเลื่อยไม้ของพ่อเธอครับ แม้ว่าโรงเลื่อยไม้มันจะเป็นทั้งหมดของชีวิตพระเอก แต่ตอนนี้พระเอกก็อยากพัก พระเอกบอกว่าถ้าขายได้ เขาจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับแคทเธอรีน และเงินในส่วนที่ตัวเขาจะได้รับ เขาจะยกทั้งหมดให้กับซาร่าครับ แต่แคทเธอรีนก็ไม่อยากได้ เพราะว่าตัวเธอออกมาจากที่นั่นตั้งแต่อายุ สิบหก ปีแล้ว เธอพยายามบอกกับพระเอกว่าพ่อสอนพี่สาวเธอทำการค้า พี่สาวเธอแต่งงานกับพระเอกและเขาก็รักพระเอกมาก เธอคิดว่าโรงเลื่อยไม้มันควรจะเป็นของพระเอก ตัดไปด้านเมดีหลังจากที่ตัวมันปล้นยาออกมาจากโรงพักได้เรียบร้อย ปรากฏว่ามีตัวของมันและเพื่อนอีกหนึ่งคนที่รอดชีวิต ซึ่งบักเมดีเนี่ยมันก็ต้องการนำยาที่ปล้นได้เก็บไว้ เพื่อนำไปขายตัวเอง ในตอนนี้มันได้มาจอดรถรอใครสักคนหนึ่ง ไม่นานนักรถคันหนึ่งก็ได้ขับเข้ามา เมดีจึงลงไปหาชายคนนั้น ซึ่งชายคนนี้มันก็มีชื่อว่ายานิส ซึ่งตัวของยานิสก็เป็นน้องชายของเมดีครับ เมดีได้นัดน้องชายให้ออกมาเจอเขา ซึ่งมันก็ถามกับน้องชายว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของใคร ยานิสตอบกลับว่าเป็นของเจ้านายเขา โดยการมาในครั้งนี้บักเมดีมันก็ต้องการสับเปลี่ยนรถ มันจะเอารถคันของน้องชายไปใช้ ส่วนรถที่ตัวของมันขับมาเนี่ยมันก็ได้บอกให้ยานิสเอาไปซ่อนในป่าให้เรียบร้อย ในตอนแรกยานิสก็ไม่อยากช่วย แต่เมื่อเมดีบอกว่าในรถมีแป้งอยู่ประมาณ แปด กิโลกรัม ยานิสก็ถึงกับอุทานว่าชิบหายและงานนี้ และได้บอกให้พี่ชายมันเนี่ยไปตายซะ แน่นอนว่ายานิสโคตรเครียด มันจึงบอกกับพี่ไปว่าตอนนี้ตัวของมันเนี่ยติดทัณฑ์บนอยู่นะ ถ้ามาเกมเรื่องนี้รับรองได้เลยว่าติดคุกยาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมดีเองมันก็พยายามบอกให้นึกถึงอนาคตเอาไว้ และตอนนี้ตัวของมันก็ทำได้แล้ว สุดท้ายยานิสก็ต้องยอมแลกรถก่อนกลับไปทำงานมันก็ได้เปิดวิทยุขึ้นมาฟังด้วย ซึ่งก็มีข่าวรายงานว่ามีการปล้นในโรงพัก คนร้ายสี่คนใส่หน้ากากพร้อมอาวุธ เข้าไปชิงแป้งน้ำหนัก แปด กิโลกรัม หนังตัดไปยังโรงเลื่อยไม้ของพระเอกตอนนี้ จะเห็นได้ว่าตาโรงงานของพระเอกกับรถคันที่ยานิสขับไปนั้น มันเป็นตาเดียวกันครับด้านพนักงานของพระเอกสองคนนั่งจิบกาแฟพร้อมกับมองโรงเลื่อยไม้ ส่วนพระเอกเองก็จิบกาแฟและเดินมองเครื่องจักรแต่ละตัว พระเอกคิดว่าถ้าไม่สามารถผ่อนต่อได้ เขาน่าจะต้องขายโรงเลื่อยไม้นี้จริงๆครับ ทันใดนั้นพระเอกก็เห็นยานิสมาเดินเล่นตรงนี้ จึงถามไปว่ามาทำอะไร ยานิสก็บอกว่าเขานอนไม่หลับเลยมาเดินเล่น พระเอกจึงเรียกยานิสมาช่วยงาน ในตอนสตาร์ทรถรถของพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยติด เนื่องจากว่ามันเก่าแล้ว หลังจากสตาร์ทรถไถติดทั้งสองคนก็ได้ไปเอาไม้ แต่ทว่าในป่ามันก็เป็นทางลาดชันรถไถไม่สามารถเข้าไปได้ พระเอกจึงได้จ้างคนแถวนั้นเพื่อนำม้ามาลากไม้กลับไปที่รถ พอขนเสร็จพระเอกก็ให้เงินกับชายแก่คนนั้น ชายแก่พยายามบอกกับพระเอกว่ามันมากเกินไป แต่พระเอกของเราก็ยินดีให้ครับ จากนั้นทั้งสองคนก็ลากไม้กลับไปยังโรงเลื่อยไม้ ระหว่างกลับยานิสก็บอกกับพระเอกว่าเจ้าหน้าที่ทัณฑ์บนเขาเนี่ยกดดันเขามาตลอดว่ามีงานเพิ่มไหม ซึ่งยานิสก็ต้องการของานเพิ่มกับพระเอก และเราก็ได้รู้ว่ายานิสโดนทัณฑ์บนเลยต้องมาทำงานอยู่ที่นี่ครับ แต่พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน พระเอกที่ได้ยินเสียงคนตัดไม้เลยเดินเข้าไปเช็ค จนไปเจอกับนายทุนคนหนึ่งที่เคยมาขอซื้อโรงเลื่อยเขา ซึ่งพี่แกก็ถามกับนายทุนว่ายังสนใจโรงเลื่อยอยู่ไหม นายทุนตอบกลับว่าพระเอกคงถังแตกสุดๆแล้วสิ จึงมาถามเขาเรื่องนี้ แน่นอนว่าพระเอกปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่ามันคือเรื่องจริง พระเอกบอกกับนายทุนว่าตัวเขาจะเสนอขายให้คุณในราคาที่คุณเสนอมาเมื่อสามปีที่แล้ว พูดจบพระเอกก็กลับไปขึ้นรถและขับรถมาที่โรงเลื่อยไม้หลังจากงานเสร็จพระเอกก็กลับไปชงชาทำกับข้าวกินกับลูกเขา ลูกของพระเอกมีชื่อว่าซาร่า จะเห็นได้ว่าซาร่าเนี่ยเป็นคนพิการด้านการได้ยินครับ เลยต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ซาร่าบอกกับพ่อว่าพ่อเนี่ยไปสูบบุหรี่มาใช่ไหม เนื่องจากพ่อเขาเลิกสูบมานานแล้ว แต่ที่พระเอกสูบก็เพราะว่าน่าจะเครียดครับ ในตอนนั้นทั้งสองคนได้ใช้ภาษามือในการสื่อสาร พระเอกบอกกับลูกว่าวันนี้เขาไปเจอกับนายทุนที่มีชื่อว่าเลอแฟร์ เขาเสนอขายโรงเลื่อยไม้ให้กับเลอแฟร์ แต่ดูเหมือนว่าซาร่าเนี่ยจะไม่อยากขายครับพระเอกจึงบอกกับลูกว่าลูกอยู่นี่ต่อไม่ได้นะ พระเอกอยากให้ซาร่าไปเรียนวาดรูปและคิดถึงอนาคตตัวเองมากกว่านี้ เธอจึงถามพ่อกลับไปว่าหลังจากขายไปแล้ว พ่อจะไปอยู่ไหน เขาจึงบอกลูกกลับไปว่าจะไปสร้างกระท่อมเล็กๆอยู่ในป่าครับ ตัดกลับไปด้านเจ้านายของเมดีหลังจากที่มันรู้ว่ามีสี่คนเข้าไปปล้นยาที่เป็นของกลางที่โรงพัก เมื่อรู้ว่าเป็นฝีมือของเมดีและพวก มันก็ไปจับตัวสองคนที่เหลือเอาไว้ โดยเหตุการณ์ปล้นในครั้งนี้ตำรวจวิสามัญเก็บไปสองศพครับเลยเหลือแค่ตัวของเมดีและพวกอีกหนึ่งคนด้านหัวหน้าของเมดีพยายามถามหาของว่าอยู่ไหนแต่เมดีไม่บอกเพื่อนของมันอีกคนหนึ่งจึงโดนหักคอเสียชีวิตเอาเป็นว่าต่อไปผมจะขอเรียกเจ้านายของเมดีว่าบอสละกันนะครับบอสได้ให้โอกาสมันเป็นครั้งสุดท้ายให้บอกมาว่าตอนนี้ของของมันอยู่ไหนตัดไปที่โรงไม้ตอนนี้พนักงานแต่ละคนก็กำลังทำงานตามปกติเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตของพระเอกโคตรครบด้านยานิสที่รับบิลมาจากรถก็นำมายื่นให้กับซาร่าซึ่งตัวของซาร่าที่เป็นลูกของพระเอกเนี่ยก็เป็นคนจัดการเอกสารและบิลต่างๆครับไม่นานนักยานิสก็เห็นรถคันหนึ่งได้ขับเข้ามาจอดปรากฏว่าคนที่มาก็คือเลอแฟร์ซึ่งเป็นนายทุนที่จะมาซื้อโรงเลื่อยไม้ต่อจากพระเอกครับด้านพระเอกก็ออกไปต้อนรับและไม่คิดว่าเขาจะมาซื้อเร็วขนาดนี้ด้านนายทุนเองก็บอกกลับไปว่าเขากลัวว่าพระเอกจะเปลี่ยนใจน่ะจากนั้นพระเอกก็พานายทุนไปเดินดูทุกอย่างในโรงเลื่อยพี่แกได้บอกกับเลอแฟร์ว่าถ้าเลอแฟร์ซื้อเลอแฟร์จะได้ตัวอาคารอุปกรณ์และทุกอย่างในนี้รวมถึงคนงานทั้งหมดแต่พระเอกก็มีข้อแม้ว่าเลอแฟร์จะต้องเอาคนงานทั้งหมดของเขาไปทำงานต่อด้วยระหว่างเดินดูเลอแฟร์ก็ชอบโรงเลื่อยไม้ของพระเอกเขาจึงบอกกับพระเอกว่าบางทีพระเอกเนี่ยอาจทำงานกับคนงานที่นี่ต่อก็ได้นะเลอแฟร์อยากให้เขาดูแลเรื่องการผลิตแต่ทว่าในตอนนั้นพระเอกก็แปลกใจในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเมื่อเปิดถุงคลุมดูปรากฏว่ามันก็เป็นรถใครก็ไม่รู้ที่มาจอดอยู่ที่นี่ครับเมื่อพูดคุยจบพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพระเอกจึงรีบกลับมายังออฟฟิศด้านคนงานก็ถามว่าเลอแฟร์เนี่ยมาทำไมแต่ตอนนั้นพระเอกก็ถามว่ารถของโรงเลื่อยไม้ไปไหนพนักงานก็คิดและบอกว่ายานิสเป็นคนเอาไปพระเอกจึงไปตามยานิสที่กำลังทำงานอยู่ในโรงเลื่อยไม้พระเอกเปิดรถให้กับยานิสดูและได้บอกให้ยานิสอธิบายมาซะนี่รถใครและทำไมต้องเอามาซ่อนครับด้านยานิสก็พยายามบอกกลับว่าไม่มีอะไรพระเอกรู้ว่ายานิสโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์จึงถามไปว่าข้างในมีอะไรแต่ยานิสไม่ตอบพระเอกจึงซัดไปใส่หน้าของมันพร้อมกับนำพลั่วไปจ่อคอของแม่งไว้จากนั้นพระเอกก็ได้ไปหยิบกระเป๋าข้างในรถมาเปิดเช็คปรากฏว่าข้างในมันก็เป็นยาเสพติดที่โคตรเยอะพี่แกบอกกับยานิสว่าเขาให้ทั้งงานให้ทั้งที่อยู่ให้ทั้งอาหารแต่นายกลับเอายาเสพติดมาให้เขาเนี่ยนะยานิสมันก็บอกกลับว่าตัวมันไม่มีทางเลือกเนื่องจากพี่ชายเขาต้องการให้เอามาซ่อนครับพระเอกจึงบอกให้ยานิสติดต่อกลับไปหาพี่ของมันให้เอารถมาคืนเขาซะและเอารถคันนี้กลับไปส่วนตัวของนายเองก็เก็บข้าวของและไสหัวออกไปซะพระเอกที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับยาเสพติดที่ได้มาพี่แกจึง standby อาวุธและจับยานิสไปขังไว้พร้อมกับนำยาไปซ่อนครับซึ่งในตอนนี้พระเอกโคตรเครียดเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรเมื่อซาร่าที่เป็นลูกของพระเอกเข้ามาเขาก็ได้บอกกับลูกไปว่าวันนี้สุดสัปดาห์แล้วให้ลูกเนี่ยเรียกคนงานมารับเงินจากนั้นก็ให้ทุกคนออกไปภายในสิบนาทีครับพระเอกบอกให้ลูกกลับไปรอที่บ้านและทำการล็อกประตูให้เรียบร้อยส่วนเรื่องของยานิสพ่อจะเป็นคนจัดการต่อเองครับระหว่างพนักงานกำลังทำงานกันในโรงเลื่อยไม้พระเอกก็ปิดเครื่องและบอกให้ทุกคนไปรับเงินที่ออฟฟิศพนักงานคนหนึ่งจึงเข้าไปถามกับพระเอกว่าพระเอกจะขายที่นี่แล้วใช่ไหมแต่พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้หลังจากทุกคนกลับบ้านไปแล้วซาร่าเองก็ได้กลับไปที่บ้านเช่นกันแล้วหว่างเดินกลับยานิสก็พยายามเรียกซาร่าด้านซาร่าเองก็รู้ว่ายานิสโดนจับอยู่ในห้องนั้นแต่เธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ตัดกลับไปด้านหัวหน้าของเมดีมันก็มีชื่อว่าอามาด้าครับน้องชายของอามาด้าก็บอกว่าปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้พร้อมบอกกับพี่ชายไปว่าที่นั่นเนี่ยเป็นหมู่บ้านอย่าทำอะไรบ้าๆครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้อาดาม่าเนี่ยมันไม่สนใจอะไรแล้วมันอยากได้ของของมันคืนครับ ส่วนพระเอกในตอนขับรถเข้าไปในเมืองชาวบ้านคนหนึ่งก็เข้ามาถามกับพระเอกว่ารู้จักพวกนั้นไหมเพราะว่าพวกนั้นมาถามหาที่อยู่โรงไม้ของพระเอกมันอยากซื้อไม้และตอนนี้ก็มีหนึ่งคนล่วงหน้าไปแล้วพระเอกจึงรีบกลับรถส่วนพวกของอาดามาที่เห็นแบบนั้นมันก็ขับรถตามพระเอกไปตัดกลับไปด้านซาร่าก็จะไปเปิดประตูให้กับยานิสแต่เมื่อไปถึงหน้าประตูเธอก็เกิดลังเลเล็กน้อยจึงถอดเครื่องช่วยฟังออกเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงของยานิสแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็มีหนึ่งคนได้เข้ามาจับไหล่ของซาร่าเอาไว้ในตอนนั้นน้องชายของอาดามามันก็พยายามพูดแต่ซาร่าเองก็ไม่ได้ยินแม้แต่น้อยก่อนจะพยายามชูเครื่องช่วยฟังขึ้นมาแต่น้องชายของอาดามามันก็ปัดทิ้งไม่นานนักมันก็เจอยาเสพติดของมันเรียบร้อยซึ่งมันก็ต้องการจะไปเก็บยานิสทันใดนั้นพระเอกที่กลับมาถึงโรงเลื่อยเรียบร้อยก็ใช้ปืนลูกซองจัดการลั่นไกใส่น้องชายของอาดามาจนเสียชีวิตเพื่อช่วยลูกสาวเขาไว้จากนั้นพระเอกนำตัวยานิสออกมาและได้บอกให้ยานิสโทรไปหาตำรวจซะโดยระหว่างรอซาร่าก็โคตรกลัวและโคตรตกใจสักพักพวกของอาดามามันก็ได้บุกมาถึงโรงเลื่อยไม้ของพระเอกเรียบร้อยพวกมันมีประมาณสิบคนครับด้านบอสหรือว่าอาดามาตะโกนหาน้องชายของมันที่มีชื่อว่ามุซ่าแต่ก็ไม่มีการตอบกลับของน้องชายเลยแม้แต่น้อยด้านยานิสระหว่างโทรหาตำรวจให้มาดูโรงเลื่อยไม้แต่จู่ๆสัญญาณมันก็ได้ขาดไปเนื่องจากว่าลูกน้องของอาดามาเนี่ยมันได้ถอดสายสัญญาณเรียบร้อยนั่นจึงทำให้การคุยกับตำรวจในครั้งนี้ตำรวจจึงไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนักยานิสได้ออกไปบอกกับพระเอกว่ากว่าตำรวจจะมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีได้ด้านอาดามามันก็ตะโกนเรียกหาน้องชายของมันยานิสจึงบอกว่าเขาจะเป็นคนไปต่อรองกับมันครับแต่พระเอกก็บอกว่าตอนนี้เราไม่สามารถต่อรองอะไรได้ด้านอาดามาเมื่อเห็นว่าไม่มีการตอบรับมันก็สั่งให้ลูกน้องไปเอาตัวเมดีออกมาจากรถจะเห็นได้ว่าตอนนี้สภาพของเมดีเนี่ยโดนซ้อมจนเละพระเอกที่เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะไม่โอเคแล้วพระเอกจึงบอกให้ยานิสพาลูกเขาหนีล่วงหน้าไปก่อนและให้ไปเจอกันที่ฟาร์มของมาริโอยานิสก็ตกลงแต่ถ้าว่าก่อนไปเขาก็ถามกับพระเอกว่าพระเอกจะทำยังไงกับพี่ชายเขาพระเอกตอบกลับว่าเดี๋ยวเขาจัดการตัวเองครับหลังจากยานิสพาตัวซาร่าออกไปแล้วพระเอกก็เปิดประตูออกไปคุยกับหัวหน้าแก๊งซึ่งพี่แกก็ standby ปืนแอบไว้ข้างประตูด้านหัวหน้าแก๊งถามกับพระเอกว่ารู้จักชายคนนี้ไหมเนื่องจากน้องชายของมันมาทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยของพระเอกมันขโมยแป้งและเอาไปซ่อนไว้พระเอกตอบกลับว่าเขารู้เรื่องนี้มันจึงบอกให้พระเอกไปเอาแป้งมาคืนมันซะพระเอกตอบกลับว่าอย่างนั้นก็คงลำบากหน่อยนะแล้วหวังคุยลูกน้องก็เรียกหัวหน้าของมันอาดามาเลยรีบตามไปเช็คเมื่อไปเจอปรากฏว่าน้องชายของมันเนี่ยโดนยิงครับก่อนจะสิ้นใจต่อหน้าต่อตาไปอาดามาโคตรโกรธก่อนจะหันกลับไปจัดการกับเมดีจนเมดีเสียชีวิตอาดามารู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของพระเอกร้อยเปอร์เซ็นต์มันและลูกน้องจึงเตรียมอาวุธครบมือออกไปตามล่าพระเอกครับส่วนพระเอกก็ได้เข้าไปในออฟฟิศและได้ไปหยิบกุญแจบางอย่างมาไว้ส่วนด้านนอกลูกน้องของอาดามาเนี่ยมันก็เห็นว่าตอนนั้นยานิสและลูกสาวของพระเอกกำลังหนีไปแล้วมันจึงรีบตามไปซึ่งมันก็ได้ขับรถไปตามล่าครับแต่พระเอกก็ได้ใช้ปืนยิงสกัดรถเอาไว้แต่มันก็ยังสามารถขับต่อไปได้ส่วนยานิสกับซาร่าที่กำลังหนีอยู่ในตอนนี้ไม่นานนักลูกน้องของอาดามามันก็ได้ขับรถตามมาติดๆแล้วทั้งสองคนจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ตัดกลับไปด้านพระเอกในตอนนี้ลูกน้องของอาดาม่าหนึ่งคนมันก็ได้เข้ามาพระเอกจึงถีบล้อเลื่อนไม้ไปใส่มันจนล้มและจัดการเก็บแม่งจนเสียชีวิตพวกมันที่ได้ยินก็รีบบุกมาที่โรงเลื่อยไม้ส่วนลูกน้องของอาดาม่าที่ออกไปตามล่ายานิสก็ไม่สามารถขับรถไปต่อได้เนื่องจากว่ามีต้นไม้ขวางทางเอาไว้มันจึงลงจากรถแล้วออกไปตามล่าต่อครับส่วนพระเอก standby จัดการกับพวกมันพวกมันเริ่มบุกเข้ามาเรื่อยๆเมื่อมันเจอว่ามีหนึ่งคนโดนพระเอกเก็บมันก็กระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งแต่ในตอนยิงมันก็ยังไม่เจอตัวพระเอกครับตัดกลับไปด้านยานิสระหว่างหนีไปนั้นลูกน้องของอาดาม่ามันก็กระหน่ำยิงมาใส่ไม่ยั้งยานิสจึงหลบและทำการยิงตอบโต้กลับไปก่อนจะวิ่งหนีกันต่อส่วนอาดาม่าและลูกน้องเมื่อกระหน่ำยิงไปใส่โรงเลื่อยจนเกลี้ยงแม็กมันก็ทำการบุกเข้าไปข้างในแต่ในตอนนั้นพระเอกก็ได้แอบออกมาด้านหลังโรงเลื่อยไม้และได้แอบไปขึ้นรถแต่ทว่าในตอนที่ปิดประตูเนี่ยบักหัวหน้าแก๊งแม่งก็ได้ยินครับพระเอกสตาร์ทรถซึ่งในตอนนั้นพวกมันก็ออกมากระหน่ำยิงใส่พระเอกไม่ยั้งจนพระเอกเสียหลักถอยชนเข้ากับกองไม้จากนั้นพวกมันก็ได้เข้าไปเช็คแต่ปรากฏว่าพระเอกได้หายตัวไปแล้วพวกมันจึงตามเข้าไปเช็คในโรงเลื่อยเมื่อมันเข้ามาพระเอกก็เปิดเครื่องจักรพวกมันจึงกระหน่ำยิงไปใส่ห้องควบคุมไม่นานนักเครื่องจักรก็หยุดทำงานลงอาดามาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ส่งลูกน้องเข้าไปเช็คแต่ก็ไม่เจอตัวจากนั้นพระเอกทำการเปิดเลื่อยซึ่งพวกมันก็กระหน่ำยิงไปตามเสียงที่ว่านั้นอาดามารู้ว่าตอนนี้มันกำลังโดนพระเอกปั่นหัวเข้าซะแล้วเมื่อมันเห็นป้ายห้ามสูบบุหรี่มันก็สั่งให้ลูกน้องเอาน้ำมันมาราดและจัดการเผาที่นี่ซะด้วยจำนวนควันไฟที่โคตรเยอะพระเอกก็สำลักลูกน้องของอาดาม่าคนหนึ่งมันก็ได้เข้ามาตามหาพระเอกข้างในพระเอกจึงได้เข้าไปจัดการกับมันโดยการใช้มีดกระหน่ำแทงไม่ยั้งและได้ใช้เครื่องตัดไม้ทำการตัดมือของมันครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ข้างนอกเนี่ยไฟลุกลามหนักขึ้นเรื่อยๆแต่พระเอกก็ได้ใช้สายพานลำเลียงไม้ส่งตัวเองขึ้นมาจนสามารถหนีออกมาข้างนอกได้ครับพระเอกที่ขึ้นรถไถมาได้แล้วพี่แกก็ขับไปชนรถของพวกมันพวกมันเองก็ตามกระหน่ำยิงใส่พระเอกแต่ด้วยความที่รถไถเป็นเหล็กมันจึงจัดการกับพระเอกยากหน่อยพระเอกได้ขับรถไถชนรั้วเปิดทางหนีออกไปอาดาม่าจึงขับรถตามไล่ล่าพระเอกส่วนลูกน้องของมันอีกสองคนก็ได้วิ่งตามพระเอกไปตัดกันไปด้านซาร่าและยานิสตอนนี้ก็ได้ไปหลบอยู่ใต้ท่อระบายน้ำในตอนนั้นลูกน้องของอาดาม่ามันก็มาหยุดอยู่บริเวณด้านบนซึ่งตัวของมันก็ไม่ชะล่าใจเลยแม้แต่น้อยหลังจากแม่งไปแล้วยานิสก็ได้พาซาร่าหนีต่อตัดกลับไปที่พระเอกระหว่างการขับรถหนีไปนั้นปรากฏว่าคนที่ตามมาไม่ใช่อาดาม่าแต่เป็นลูกน้องมันขับรถพยายามตามล่าพระเอกก่อนจะแซงเพื่อไปดักหน้าเอาไว้ในตอนที่มันแซงพระเอกก็ได้ขับชนไปใส่รถจนทำให้รถของมันเสียหลักพลิกคว่ำไปพระเอกจึงลงจากรถเพื่อตามไปปิดจ็อบแต่เมื่อเห็นสภาพของมันแล้วพระเอกก็เดินจากมาเนื่องจากพระเอกเห็นน้ำมันหยดและมันก็เป็นไปอย่างที่เขาคิดเอาไว้รถก็เกิดการระเบิดจากนั้นพระเอกก็ได้ออกไปตามหาซาร่าและยานิสโดยแกะรอยจากลูกกระสุนบริเวณต้นไม้อาดามาและลูกน้องของมันที่ตามมาก็เจอว่าตอนนี้ลูกน้องของมันอีกคนนึงเนี่ยโดนเก็บไปแล้วมันจึงลงจากรถออกไปตามล่าพระเอกต่อครับส่วนลูกน้องของอาดามาที่ไปตามล่ายานิสมันก็ตามเข้าไปในโรงเก็บของพอคิดว่าสองคนต้องอยู่ข้างใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเปิดประตูเช็คและเห็นว่าข้างนอกเนี่ยเป็นซาร่าที่วิ่งหนีไปแล้วมันจึงกระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งแต่โชคดีที่กระสุนไม่โดนสักนัดก่อนที่ยานิสจะได้เข้าไปรัดคอของแม่งไว้ ระหว่างการต่อสู้ในตอนที่ยานิสพลาดท่าและจะโดนเก็บนั้นพระเอกก็บุกเข้ามาช่วยแต่ทว่ายานิสก็โดนแทงได้รับบาดเจ็บเช่นกันเมื่อเห็นหน้าพระเอกยานิสก็ขอโทษเกี่ยวกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นครับส่วนด้านซาร่าก็ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากโมริโอเธอมีอาการตื่นตระหนกและหวาดกลัวซึ่งในตอนแรกโมริโอเนี่ยก็ไม่เข้าใจที่ซาร่าสื่อสารครับเนื่องจากซาร่าไม่สามารถพูดได้แต่สุดท้ายก็ยินดีช่วยเธอไว้ตัดไปที่อามาด้าและลูกน้องตอนนี้มันก็บุกมาที่โรงเก็บของเรียบร้อยโดยมีพระเอก standby รอจัดการกับพวกมันเมื่อพวกมันได้ยินเสียงหมามันก็เดินเข้าไปเช็คพระเอกจึงใช้โอกาสนั้นจัดการยิงเก็บ headshot ลูกน้องของอาดาม่าจนเสียชีวิตอาดาม่าจึงกระหน่ำยิงไปใส่พระเอกที่หลบอยู่ข้างในในขณะเดียวกันนั้นเมื่อมาได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันก็วิ่งหนีและได้ดึงร่างลูกน้องของอาดาม่าที่พระเอกตึงไว้จนแยกออกไปสองส่วนแน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ตัวของมันเสียชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นมันก็บุกเข้าไปข้างในปรากฏว่าตอนนี้พระเอกโดนยิงได้รับบาดเจ็บแต่ตัวของมันก็เลือกจะไม่เก็บพระเอกและยานิสมันถามกับพระเอกว่าเด็กสาวคนนั้นเป็นลูกของพระเอกใช่ไหมมันต้องการไปจัดการกับลูกของพระเอกเพื่อให้พระเอกรับรู้ในสิ่งที่มันเจอครับตัดกลับไปด้านตาแก่ที่ช่วยซาร่าเอาไว้เขาก็บอกกับซาร่าว่าคนที่มาช่วยเนี่ยต้องเป็นตำรวจแน่แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเขาโดนยิงจนล้มเนื่องจากว่าคนที่มาไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นบักอาดาม่าครับเรียกได้ว่าโคตรซวยซาร่าเมื่อเห็นเช่นนั้นก็รีบหนีไปซ่อนตัวเมื่อบักอาดาม่าเข้ามาเช็คก็เจอแต่ตาแก่และซาร่าก็ได้หายตัวไปแล้วมันตามเช็คไปห้องต่างๆและก็นำยิงไปใส่ที่นอนกันว่าตัวของซาร่าจะไปซ่อนตัวอยู่ใต้นั้นแต่ซาร่าก็เลือกจะไปหลบในห้องใต้หลังคาแต่เมื่อมันตามมาเช็คซาร่าก็รีบวิ่งหนีต่อไปครับระหว่างเผชิญหน้าซาร่าก็ต้องเลือกว่าจะกระโดดหรือโดนยิงแต่สุดท้ายเธอก็เลือกโดดลงไปด้านล่างซึ่งมันก็ทำให้ตัวเธอได้รับบาดเจ็บอาดาม่าที่โคตรแค้นมันก็ตามลงมาช้าๆซาร่าเองก็โคตรกลัวและได้หนีไปชนกับกองไม้จนไม่สามารถหนีไปต่อได้แล้วมันจับหัวเธอเพื่อหวังจะหักคอปิดจ็อบแต่ปรากฏว่าตอนนั้นพระเอกก็ได้โผล่มาช่วยโดยการใช้ขวานจามไปใส่ตัวของมันจนมันแน่นิ่งไปเมื่อจัดการเสร็จตัวของพระเอกก็ล้มลงเนื่องจากว่าเขาโดนยิงได้รับบาดเจ็บและตอนนี้อาการเขาก็สาหัสไม่น้อยซึ่งซาร่าเองก็ได้เข้าไปกอดพ่อเขาไว้และร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวก่อนที่ฮอตำรวจจะได้บินมาที่เกิดเหตุและเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก็จบลงเรียกได้ว่าตำรวจเนี่ยมาตอนจบนะครับสรุปแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นและที่พระเอกต้องมาเจออย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่ายานิสมันได้เอายามาซ่อนไว้ในโรงเลื่อยเขาถ้าพระเอกคืนยาให้กับมันเรื่องนี้ก็จบครับแต่กลับกลายเป็นว่าพระเอกได้จัดการสังหารน้องชายของแม่งไปจึงทำให้เกิดการตามล่ากันโดยในตอนจบเราก็ไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยจะตายไหมหนังได้ปล่อยให้เราไปคิดต่อเองซึ่งผมก็คิดว่าถ้าพระเอกจะตายเนี่ยก็คงไม่เสียดายชีวิตเนื่องจากว่าตัวเขาป่วยเป็นมะเร็งซึ่งมันก็อยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานแล้วเขาทุ่มสุดชีวิตเพื่อช่วยลูกเขาไว้ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จครับโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนนขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วฟังการสปอยจนจบถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ